จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้มา เตรียมตัวดำนาคือเก่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เช้าวันเสาร์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องอันพอดีไอ้กา เพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่จ้าไอ้ฟ้าเพิ่นกำลังคาดให้แม่อยู่จ้า อาจารย์แม่สิพายางไปเบิ่ง น้องต้นกล้ากำลังตัดหญ้าอยู่ ตะกร้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศดีดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่แดดแต่ว่าสวยมากสิเป็นจั่งใดบุพ่อแม่พี่น้อง อัน เมื่อวานเมื่อก่อนนี่พ่อแม่พี่น้อง แดดคักแดดแน่ไหมค่ะ แดดคักแดดแน่ยามเว้นนั่นเฮ็ดงานก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดได้แต่ยามเช้าแต่เช้าไหมค่ะ กับ ตอนเด็กน้อยเลิกโรงเรียน ตอนแลงๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยแดดเป็นตาตายคัก หญ้าข้างอัน ตะกร้าหกก็เลยบอกน้องต้นกล้ามาตัดพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เขาใหญ่พวกเฮาก็ลกกำลังใกล้เบิดแล้วล่ะค่ะ กายเคิงตาแล้ว สู้ๆค่ะชาวนาของเฮาค่ะ ยกมือสองนิ้วเกเดนี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะ บอกให้ตะของสู้ๆเด้อค่ะ บ่ได้บอกให้คนอื่นค่ะพ่อแม่พี่น้อง บอกให้ครอบครัวอีสานนอนนานี่แหละจ้า สู้ๆค่ะ ต้นกล้าสู้ๆต้นกล้า อ้อยกำลังสวดขึ้นพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้กินปุ๋ยกินน้ำอ้อยก็ได้ พอมีอ้อยขายแน่ค่ะปีนี้ ปีกายได้ขายอยู่จ้ะยังไม่ได้ขายหลายเพราะว่าเฮ็ดพันธุ์ของปีนี้ล่ะ ตัดมื้อละคู่ไปน้ำ มื้อนี้เพิ่นก็ได้หลายคู่แล้วค่ะนี่ 5-6 คู่แล้วมื้อนี้แต่เช้ามานี่มื้อนี้ก็วันเสาร์ได้ซอย เรียกพ่อแม่ไปน้ำค่ะ ผมยาวแล้วมื้อแลงสิให้ไปตัดผมอยู่พ่อแม่พี่น้องวันเสาร์แล้วมื้อนี้
สวัสดีครับ บอก
อ้าวดับซ้ำ <laughs> สตาร์ทติดบ่น้อบัดนี้ ติดบ่ล่ะน้อน้อน้อ เอา เด้เท่เดียวก็ติด เอาคือได้เอาเสียบไปพันไว้จังซั่น มันเข้าเองบ่นี่ เอาคือบ่แกะออกพอ นี่แหละจ้าพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็คอยเฮ็ดเล่นไปจังซี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องดำนาก็ได้สัญญา2 เดือนนี่เก่าล่ะค่ะปีนี้ ปีหน้าปีหน้าพะนะเว้าไปเว้ามาก็เว้าผิดพ่อแม่พี่น้องปีกายก็2 เดือนค่ะพ่อแม่พี่น้องดำนา บ่ได้ซีเรียสเด้อค่ะอันแดดมาตอนเที่ยงกัน พากันขึ้นเถียงพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเที่ยวหลายมันก็เมื่อยไหมค่ะมันก็บ่มีแฮงเฮ็ดของมื้อรุ่นไหมค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดยามใดแต่ยามเช้ากับยามแลงเด้อค่ะ หลายเวียกหลายอย่าง ดำนาว่ามันมื้อละชั่วโมงก็มีมื้อละ2 ชั่วโมงก็มีค่ะ อันนี้ก้าข้าวกลางของเฮาเด้อค่ะข้าวเหนียวค่ะข้าวกลาง โอ้ยขอให้อย่าแดดเด้อมื้อนี้ แม่บ้านสิพายางไปเบิ่งไอ้ฟ้ากำลังไถนาเด้อค่ะพุ่น แม่ยายจะหว่านแล้วหรอบ่ คือคุ้มเกียร์ตะไคร้แท้ย่านตะไคร้บ่ใหญ่แท้ หึ
บ่เสียก็บ่ใหญ่อะเนาะ
คุ้มเกียร์ตะไคร้เบิดมือ <laughs> คุ้มเล็งตะไคร้พ่อแม่พี่น้อง
เสียก็บ่ใหญ่ก็
หึ
ครับ แบบหน้าเด้อพ่อพี่น้อง ไกลกัน
เกียร์ตะไคร้แท้ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ค่ะเนี่ย ให้พวกเฮาดำแล้ว กำลังเขียวเด้อค่ะนี่ เมื่อวานก็ได้ให้หนึ่ง แปลว่าดำหน้าได้แล้ว3ไร่มีแต่ไร่ยาวๆสิล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันดำแล้วๆถ้ามีน้ำเป่งออกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง จะค่อยให้แตกกอไหมค่ะ เป่งออกแล้วแตกกอแล้วค่อยอันสูบน้ำใส่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ไถนาสบายแท้ บ่ต้องย่างบ่ต้องเดินเลยตอนนี้ โอ้เป็นแต่มีหวกแท้พ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านสิเอาวิ่งมา มาสอนลองเบิ่งอยู่ค่ะนี่ เป็นแต่มีหวกแท้ ให้ที่บ่ทันดำนาไหมค่ะนี่ แต่มีหวกกบแท้ เพิ่นไถให้นี่แล้วเพิ่นก็สิไปคาดให้ต่อไปให้แม่ดำเด้อค่ะคุณพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังไถอยู่จ้าไอ้ฟ้า ไถแล้วแล้วก็สิได้ไปคาดให้แม่ดำให้ต่อไป เอาบรรยากาศตอนเช้าของวันเสาร์มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ หยุดโรงเรียนก็ต้องซอยเวียกซอยงานแม่พ่อ การไคเติบอยู่จ้าปีนี้ เด็กน้อยสองคนก็ใหญ่ขึ้นเบิดแล้วกัน ไอ้กล้ากันจับรถได้หลายแล้วปีนี้ก็ได้ ก็ญาติแต่กันไถล่ะพ่อแม่พี่น้อง ใช้ราคาดป้า วันนี้เพิ่นก็สิได้เปลี่ยนคาดเด้อค่ะ คาดนาให้พ่อให้แม่ดำ ผู้พ่อหาบกล้ามาบ่หั่นนี่ค่ะ จ้าบัดนี้แม่บ้านก็สิได้เตรียมโต ถ้าดำนาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะโอ้แดดส่องตา พวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะคะ พวกเราขอขอบคุณที่มาติดตามนำจ้ามื้อนี้พวกเราก็ได้กล่าวมาสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แดดส่องตาพ่อแม่พี่น้อง